น้องใบมิ้นต์คลั่งรักไม่แพ้กัน ควง โก๊ะตี๋ เที่ยวทะเลมีช็อตเด็ดการันตีความหวาน โก๊ะตี๋ ควงแฟนสาว ใบมิ้นต์ เที่ยวทะเลปล่อยโคมไฟหวานฉ่ำเขียนทรายบอกรักกลางหาด หวานต่อไม่รอแล้วสำหรับคู่ของตลกชื่อดังโก๊ะตี๋อารามบอย และแฟนสาวคนสวยน้องใบมิ้นต์ที่ล่าสุดควงกันไปเที่ยวทะเล พร้อมโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมให้แฟนๆ ได้เห็นโมเมนต์สุดโรแมนติกกันอีกครั้ง โมเมนต์คลั่งรักกลางทะเล ทริปนี้ทั้งคู่จัดเต็มความหวานทั้งภาพคู่สุดน่ารัก และช่วงเวลาปล่อยโคมไฟที่ริมชายหาดท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกสุดๆ งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันไม่หยุดเพราะโก๊ะตี๋ดูจะคลั่งรักแฟนสาว หนักมาก แต่ไม่ใช่แค่โก๊ะตี๋ที่คลั่งรัก เพราะในโพสต์เดียวกันใบมิ้นต์ก็โชว์ความหวานไม่แพ้กันด้วยการเขียนข้อความลงบนหาดทรายว่า รักพี่โกะทำเอาแฟนๆเข้ามาแซวกันใหญ่ว่าคู่นี้หวานเกินต้านจนทะเลแทบกลายเป็นน้ำเชื่อม หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการดูเหมือนว่าความรักของโก๊ะตี๋และใบมิ้นต์จะยิ่งลงตัวและเต็มไปด้วยรอยยิ้มทุกครั้งที่มีโมเมนต์ร่วมกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการที่แฟนๆเอ็นดูสุดๆ